กราบสวัสดีอีกเทื่อนึงจ้าพี่น้องจ้า พบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะเนาะ <laughs> สายกลมหรือสายย่อนี่เองนะจ๊ะทุกคนจ้าฮอดบ้านฮอดซ่องแล้วจ้าพี่น้องฮอดบ้านฮอดซ่องแล้วนะจ๊ะ เรามาดูกันเลยนะจ๊ะว่า สาวเรือน้อยได้อะไรติดไม้ติดมือมามั่งนะจ๊ะมาดูกันเลยจ้าพี่น้องจ้าได้มา2ถุงนะจ๊ะเนาะได้มา2ถุงจ้า มาเบิ่งจ้าพี่น้องจ้าว่าเฮาได้อีหยังมานะจ๊ะเนาะเสียงดังแน่จักหน่อยนะจ๊ะเนาะทั้งตะโกนทั้งฮ้องกากๆใส่อันโทรศัพท์อันกล้องจ้ะพี่น้องจ้า ลดเสียงแน่จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ <laughs> ขอโทษนะจ๊ะเสียงดังไปหน่อยจ้ะดีใจนะจ๊ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้เป็นวันศุกร์นะจ๊ะสาวเรือน้อยก็เลย มีความยินดีนะจ๊ะฮ้องกากๆจ้ะพี่น้องจ้ะมาจ้ะมาเบิ่งกันนะจ๊ะเนาะว่าสาวเรือน้อยได้อีหยังมาแน่นะจ๊ะเนาะอะไรติดไม้ติดมือมามั่งนะจ๊ะมาดูกันเลยจ้าพี่น้องจ้ะได้มา2ถุงนะจ๊ะเนาะได้มา2ถุงจ้ะ มาเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้าว่าเฮาได้อีหยังมานะจ๊ะเนาะเสียงดังแน่จักหน่อยนะจ๊ะเนาะทั้งตะโกนทั้งฮ้องกากๆใส่อันโทรศัพท์อันกล้องจ้ะพี่น้องจ้ะ ลดเสียงแน่จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ <laughs> ขอโทษนะจ๊ะเสียงดังไปหน่อยจ้ะดีใจนะจ๊ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้เป็นวันศุกร์นะจ๊ะสาวเรือน้อยก็เลย มีความยินดีนะจ๊ะฮ้องกากๆจ้ะพี่น้องจ้ะมาจ้ะมาเบิ่งกันนะจ๊ะเนาะว่าสาวเรือน้อยได้อีหยังมาแน่นะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะเฮาทันได้บอกราคานะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อยก็ทันได้บอกราคาพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะเนาะว่านั่นอันไปอันจ่ายตลาดหรือไปจ่ายร้านค้าไปจ่ายกับข้าวมาส่ำใดนะจ๊ะเนาะ อาจสิบ่ถิ่มบิลไปเนาะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อยมักเก็บบิลจ้ะแต่หากว่ามาเบิ่งกันจ้ะว่าเฮาได้อีหยังแน่นะจ๊ะเนาะ ไข่1แพ็คจ้ะทุกคนจ้าไข่1แพ็คนะจ๊ะเนาะไข่ดิบๆนะจ๊ะเนาะ <laughs> ไว้ต่อกินน้ำแห้งโอเวอร์จ้ะพี่น้องจ้ะมันจะได้มีกำลังวังชาฮิ กลบกลบนะจ๊ะเนาะ <laughs> นี่เลยจ้ะ น่องไก่นะจ๊ะน่องไก่แช่แข็งจ้ะถ้าน่องไก่บ่แช่แข็งซื้อบ่ได้ดอกจ้ะมันแพงจ้ะ <laughs> ต้องเอาแช่แข็งอย่างเดียวนะจ๊ะเนาะ อันนี้น่องไก่อีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะเนาะน่องไก่น่องไก่คือกันละจ้ะน่องไก่1ถุงเลยนะจ๊ะกินแต่ไก่นะจ๊ะเนาะจะได้พากันบินได้เนาะบ่ต้องขับรถไปเฮ็ดงานอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๊ะ1ถุงอีกเหมือนกันเช่นเดิมคือเก่าเลยนะจ๊ะน่องไก่อีกแล้วพี่น้อง <laughs> สาวเรือน้อยก็จะเป็นโรคเก้าโรคสิบกันช่วงนี้ละจ้ะกินแต่ไก่นะจ๊ะเนาะ ไก่อีกแล้ว <laughs> อีกอีกอีกทั้งไข่ทั้งไก่นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๊ะเอามันทำนั่นเอามันปานนี่แล้วเนาะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะบิน คุณอยู่ขี้หนีอยู่แถวนี้แหละจ้ะบินนะจ๊ะเนาะ ค่ะทิ้งขาดบ่ได้เลยนะจ๊ะเนาะ ดินสอเขียนคิ้วจ้ะพี่น้องจ๋าดินสอเขียนขอบตาของสาวเรือหน่อยนี่เองนะจ๊ะเนาะขาดบ่ได้จ้ะถ้ามือใดบ่ได้เขียนขอบตาออกจากบ้านบ่ได้นะจ๊ะเนาะ คนมันเฒ่าแล้วคนมีอายุแล้วก็ต้องแต่งนะจ๊ะเนาะถ้าบ่แต่งสาวเรือหน่อยบ่มั่นใจจ้ะเพราะฮู้ว่าเจ้าของผู้ให้นะจ๊ะเนาะ <laughs> คนขี้เหร่นะจ๊ะเนาะ น้ำหวาน1ขวดจ้ะทุกคนจ้าคอนวอยสั่งน้ำหวาน1ขวดนะจ๊ะ อัน กลิ่นสตรอเบอรี่นะจ๊ะน้ำหวานจ้ะเอาไปทั้งนี้นะจ๊ะเนาะ ขั้นตอนต่อไปหรือว่า ต่อไปนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เป็ดนะจ๊ะเนาะเนื้ออกเป็ดจ้ะ2เนื้อนะจ๊ะ2อกนะจ๊ะเนาะอาสิเอามาลาบมื้อแลงจ้ะพี่น้อง จะกินลาบจ้ะลาบเป็ดนะจ๊ะเนาะมาเบิ่งกันจ้ะว่าอันสิลาบบ่เพราะว่าสาวเรือน้อยบ่มีอันผักชีจ้ะ บ่เป็นหยังนะจ๊ะเนาะแค้นได้จ้ะ2อกนะจ๊ะ เบิดจ้ะ ทานอยู่ข้างนอกนะจ๊ะเนาะทานบ่ต้องเบิ่งดอกจ้ะเนาะของดำจ้ะ <laughs> อู้เทิงหรือว่าหนักนี่เองนะจ๊ะ <laughs> แน่อิหยังล่ะนี่ ชีสบ่แม่นชีสนะจ๊ะเนาะ ควิงกะภาษาสวีเดนอีหยังเนาะควิงกะ อันที่ฟ้าใส่ขนมปังไอ้แฮมจ้ะโอ้ขอโทษ <laughs> โอ้แฮมจ้ะพี่น้องจ้ะแฮมหมูของฟินแลนด์นะจ๊ะเนาะแฮมจ้า ขาดบ่ได้กันนี่คือกันละจ้า เนื้อจ้ะพี่น้องจ๋าเนื้อสันหลังอันที่ว่านั่นอยู่อันขอบหลังเพิ่นนะจ๊ะเนาะตรงเนี้ยนะจ๊ะอันหลังนี่นะจ๊ะเนาะ <laughs> Riksbiff ซื้อเพิ่นนะจ๊ะเนาะหรือว่าเนื้อสันหลังนี่เองนะจ๊ะ ขนมปังแข็งจ้ะพี่น้องจ๋าคนบางคนมักมานอนเฮียนแล้วมักถามหาขนมปังแข็งนะจ๊ะเนาะบ่แม่นคอนวอยนะจ๊ะเนาะสาวละหน่อยบ่พากันกินขนมปังเอาไว้ให้แขกจ้ะพี่น้องจ๋าแขกมักมานอนเฮียนแล้วมักหาขนมปังนะจ๊ะเนาะ ขนมปังนิ่งและขนมปังแข็งขนมปังแข็งผ่านมาแล้วก็เป็นขนมปังนิ่มนะจ๊ะเนาะขนมปังนิ่มจ้ะ ถุงไว้ใส่ยามข้าวย่างนะจ๊ะเนาะถุงจ้ะถุง1 ลิตรนะจ๊ะ อันนี้เอาไว้ที่หลัง อันนี้สองอันนี้ก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มกับบ่แม่นเนาะน้ำยาปรับหัวสาวเรือหน่อยนี่แหละจ้ะผมแข็งนะจ๊ะเนาะหรือน้ำบาลซัมนี่เองนะจ๊ะเนาะ เนี่ย ครีมนวดผมจ้ะพี่น้องจ้ะครีมนวดผมนะจ๊ะนะ นึกบ่ออกถ้าเบาซ้ำหูจักอยู่ถ้าภาษาไทยก็ขอนึกก่อนนะจ๊ะเนาะครีมนวดผม2อันนะจ๊ะนี่เลยจ้ะนำเสนอนะจ๊ะพี่น้องจ้ะได้มาโพดโพบักโมบักแตงนะจ๊ะเนาะ <laughs> ติ๊งแดงทึ่งครึ่งถูกใจอีบอลอนนะจ๊ะเนาะ ปลาแซลมอนเฟเล่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า กิโลเกือบ2 กิโลจ้ะพี่น้องนี่เลยนะจ๊ะนะ จะเอาไปย่างจ้ะ สองอันสุดท้ายนะจ๊ะของใหญ่อีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ หมูจ้า หมูแผ่นนะจ๊ะบ่แม่นจ้ะหมูสไลด์กับบ่แม่นนะจ๊ะเนาะ ติดดูกบ่ล่ะหือ โอ้หมูติดดูกจ้ะพี่น้องจ้าเอาไว้ทาน ย่างจ้ะพี่น้อง ติดมันนะจ๊ะเนาะหมูติดมันนะจ๊ะเนาะอีกแพ็คนึงก็คือกันจ้ะพี่น้องจ๋านี่เลยจ้ะ big shopping เลยนะจ๊ะมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่านั่น เช้าแล้วนะก็สิเอามาย่างจ้ะพอย่างปุ๊บแล้วก็เซียนแช่แข็งนะจ๊ะเนาะเอาไว้ถ้ากินหน้าหนาวจ้ะ กะมื้อใดเฮาขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวเฮาก็จัดการงัดออกมานะจ๊ะเนาะเอามา เวฟไว้ถ้ากินเวลาเฮาไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องจ๋าก็บ่เสียหลายนะจ๊ะซื้อไว้นะจ๊ะเนาะ หมดแล้วจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า
จ้ะพี่น้องจ๋า
ของที่เรามาดูบิลกันเลยนะจ๊ะแน่แว่นตาบ่ได้ใส่นะจ๊ะเนาะ ไปเอาแว่นตาก่อนอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเด้อโอ้ตัวบักใหญ่บักขือเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนี่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า ทั้งหมดเสร็จสิ้นนะจ๊ะที่รวมเบ็ดเสร็จที่สาวเรือหน่อยไปร้านค้ามานะจ๊ะเนาะ1,245 โครน40 สตังค์40 สตังค์บ่มีดอกจ้ะอยู่นี่นะจ๊ะเนาะมีแต่1 บาทหรือว่า50 50ก็บ่มีอัน ก็1 บาทละจ้ะ นี่เลยจ้า เห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะ1,245นะจ๊ะเนาะ นี่เลยจ้ะ แพงบ่จ้ะกะบ่แพงนะจ๊ะเนาะสำหรับสาวเรือหน่อยคิดว่าแพงอยู่จ้ะแพงแพงจะแพงเพราะว่า ถ้ามาคิดเป็นเงินไทยตอนนี้ก็เงินไทย1,000 โครนก็แลกได้3,000ตีหน่อยๆเนาะจ๊ะเนาะ ราคานั่นเงินขึ้นเงินลงเลยจ้ะพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ ประมาณ 3,000 ตีซะ3,000เนาะจ้ะเนาะก็อย่าให้มันกายเนาะจ้ะถ้ากายแล้วสาวเรือหน่อยนับบ่ได้เนาะจ้ะก็3,000 โครนก็ ประมาณ 3,000 กว่าโครนจ้ะ ขอโทษจ้ะประมาณ 3,000 กว่าบาทเนาะจ้ะเนาะอยู่ทั้งโต๊ะนี่จ้ะ เพราะว่านั่นเศษอัน200กับ600เนาะจ้ะเนาะ3,600นะจ๊ะกตีว่า3,600 บาทละจ้ะอยู่ทั้งโต๊ะนี่เนาะจ้ะเนาะกับแพงอยู่สำหรับบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดจังใดได้ล่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่านั่นเฮามาอยู่นี่แล้วอย่าคิดเป็นเงินไทยเนาะจ้ะ ทุกอย่างให้ตีเป็นเงินสวีเดนหมดเนาะจ้ะเนาะอันอย่าคิดเป็นเงินไทยถ้าคิดเป็นเงินไทยเฮาสิบ่ได้กินข้าวหรือบ่ได้กินอาหารเนาะจ้ะเนาะก็ <laughs> ไปกินหญ้าแทนเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> มาอยู่นี่ก็ต้องคิดเป็นเงินอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะจำเป็นต้องซื้อจ้ะเพราะว่านั่น เฮา ต้องกินต้องใช้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าเว้าหลายก็อย่าห้างอย่าห้างพูดมากนะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อยมักเว้าจ้ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋าที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวสาว in Sweden จ้ะพี่น้อง อย่าลืมกดซับตะไคร้ให้สาวเหลือหน่อยนำนะจ๊ะเนาะแล้วสาวเหลือหน่อยก็จะกลับไปกด น้ำดักนะจ๊ะเนาะช่องไผเข้ามาช่องสาวเหลือหน่อยก็ที่เข้าไปคือเก่าจ้ะขอให้ได้เห็นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ไว้พ้อกันตอนย่างนะจ๊ะเนาะสาวเหลือหน่อยกับที่กี้มื้อนี้จ้ะกีคักๆกีแน่นอนจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่าอากาศดีนะจ๊ะเนาะกะที่เมื่อกี้แล้วก็ที่แช่แข็งไว้ตู้แข็งข้างหลังสาวเหลือหน่อยนี่แล้วจ้ะ กะ มาเบิ่งกันเนาะจ้ะมาเบิ่งกันตอนกี้นะจ๊ะเนาะตอนนี้กะที่ เตรียมมัน หมักก่อนนะจ๊ะเนาะหมักสาวเหลือหน่อยก็สิบ่ให้เบิ่งดอกจ้ะเพราะว่าผู้ใดก็หมักเป็นนะจ๊ะแค่หมักเนื้อหมักหมูหมักไก่ซื่อๆนะจ๊ะหมักใส่ซอสในน้ำมันหอยก็หมักได้แล้วนะจ๊ะเนาะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ๋าไว้พ้อกันคลิปหน้าเลยนะจ๊ะขอบบุญขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งนะจ๊ะเนาะ สาวเหลือหน่อยหรือว่าช่องสาวสาว in Sweden ก็ดีใจดีใจนะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า